ช่วง คลิปเด่นข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
อันนั้นเดี๋ยวอยู่ในประเด็นที่ต้องขยายผลต่อนะครับ ก็อะไรที่เป็นข้อสงสัย ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้นโยบายอยู่แล้วว่าให้ ทีมงานเนี่ยให้ดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนให้ได้เป็นที่ประจักษ์และตอบข้อสงสัยต่อสื่อมวลชนและประชาชนได้ครับ
ก็คงคงเท่านี้นะครับ อะไรนะ เอ่อท่านท่านรองสุชาติเป็นหัวหน้านะครับ แล้วพนักงานสอบสวนที่ตั้งเนี่ยโดยคำสั่งตลเนี่ยมีทั้งนครสวรรค์ทั้งกองปราบรวมด้วยกัน ก็เดี๋ยวทางคณะสอบสวนเขาพิจารณาเอง นะคงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ